สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินติดแม่น้ำเพชรบุรี จำนวนสี่ไร่ หนึ่งงานเก้าสิบสองตารางวาเป็นโฉนดนะครับ ที่ดินแปลงนี้ได้หน้าน้ำกว้าง
แปลงหนึ่ง
ที่นี่เหรอ
ราวเจ็ดสิบเมตรครับ
อ่านี่คุ้งก่อนพอในคุ้งแล้วก็ไปเจอไอ้
อยู่ที่ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แปลงนี้ก็เหมาะทำบ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ท ในที่ดินตอนนี้ก็คือปลูกกล้วย ปลูก ผลไม้ มะนาว ก็จะมี บ้านของชาวไร่นะครับ อยู่หนึ่งหลัง บ้านหลังเล็ก เป็นกระต๊อบ ที่ดินมีต้นไม้ใหญ่บ้าง ร่มรื่นครับ
อันนี้ก็ทำเฉพาะช่วง
หน้าน้ำประมาณเจ็ดสิบนะครับ หน้าท่าชายท่าเลย <coughs> แปลงนี้เหมาะทำโฮมสเตย์รีสอร์ทครับ ห่างชุมชนร้อยเมตร ห่างถนนเพชรเกษมก็ประมาณ สิบห้า นาทีเดินทางไปครับ อ่า เดินทางไปชะอำก็ สัก สี่สิบ นาที ไปแก่งก็ สี่สิบ นาที โครงการก็ สี่สิบ นาทีครับ สนใจ สนใจติดต่อ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สาม สาม ห้า เก้า สี่ แปด สาม นะครับ ก็อย่าลืม ติดตามกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ